ผลดีที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลพิเศษ ได้พรรคเพื่อไทยที่จะทำงานหนักเป็นสองเท่าเพื่อไถ่โทษที่ได้ประบัติสัตย์และทำตามนโยบายสำคัญสำคัญได้ดีกว่าสมัยประยุทธ์ ได้พรรคก้าวไกลที่เที่ยงตรงและแม่นข้อมูลมาเป็นฝ่ายตรวจสอบในและนอกสภา ได้เห็นว่าสถาบันกษัตริย์และทักษิณจับมือกันแล้วใช้เครือข่ายเขี่ยก้าวไกลไปนอกวงจรอำนาจแปลว่าสถาบันกษัตริย์เกี่ยวข้องกับการเมืองมาตลอด สามทหารแก่หนีพ้นจากทำเนียบจริงๆแม้ว่าจะส่งตัวแทนของตนและของเจ้าสัวไปดูแลผลประโยชน์ได้อยู่ก็ตาม แต่เรายังจะได้เห็นเล่ห์เหลี่ยมของทหารแก่เจ้าสัวและกลไกจจจของระบอบราชาธิปไตยใหม่อีกจนตาโปน จะได้เห็นว่านักการเมืองหน้าเดิมเดิมที่อยู่ในการเมืองตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานี้มีสันดานเดิมที่เล่นการเมืองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและไร้ฝีมือขนาดไหน เราได้รู้แล้วว่าประชาชนจะเอาตัวไปเป็นแค่ผู้สนับสนุนหรือติ่งของพรรคและนักการเมืองแล้วหวังว่าจะได้ตามใจปรารถนาไม่ได้อีกต่อไปเพราะนักการเมืองสามารถตระบัดสัตย์หรือหักหลังเชิงอุดมการณ์ได้ทุกเมื่อ ดังนั้นประชาชนเจ้าของประเทศจึงควรสรุปได้ว่าการจะปกป้องอำนาจอธิปไตยของปวงชนนั้นต้องมีส่วนร่วมต้องขยันกำกับควบคุมและรวมพลังกันให้เข้มแข็งสมกับเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง เป็นเวลาที่ดีกว่าสำหรับการรุกทางการเมืองชูประเด็นคัดค้านเรียกร้องชุมนุมประท้วงและอื่นๆเพราะรัฐบาลเพื่อไทยจะต้องวางตัวให้ไม่น่าเกลียดจนเกินไปเพื่อหวังคะแนนนิยมในสมัยหน้า พรรคก้าวไกลได้โอกาสสร้างผลงานและบารมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการแลนสไลด์อย่างใสสะอาดจริงๆในอนาคตและเตรียมการเป็นรัฐบาลที่พร้อมและมีคุณภาพได้จริงๆ การที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมคิดว่าคุมสภาพได้แล้วการปรองดองของฝั่งอนุรักษ์นิยมอาจจะทำให้ดูเหมือนความขัดแย้งซาไปชั่วคราวและความขัดแย้งที่แท้จริงได้ปรากฏชัดขึ้นคือฝั่งก้าวหน้ากับฝั่งอนุรักษ์นิยมซึ่งคนไทยจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะอยู่อยู่กันไปแบบเก่าๆหรือจะก้าวไปให้ไกลสู่อนาคตใหม่ อย่างไรก็ตามจงอย่านิ่งดูดายเพราะทุกอย่างออกได้หลายหน้าเสมอ หากต้องการให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ประชาชนจะต้องรวมพลังกันให้เป็นปึกแผ่นเป็นพลเมืองสามร้อยบวกที่มีพลังสอดประสานกันนำพาการเมืองให้พ้นเสียจากวงจรอุบาทแล้วพิทักษ์หลักการประชาธิปไตยสืบไปให้ลูกหลาน